โอ้ยโอ้ยดีเจ ป็อบอิทติดมือ
เอ้ย เอ้ย เอาออกก็ไม่ได้อ่ะ
ใช่เอาออกก็ไม่ได้ด้วย ทำไงดีอ่ะดีเจ ไม่ได้อ่ะดีเจ
แล้วจะเอาออกยังไงเนี่ย
จะดึงแล้วสิดีเจพี่เจ็บ
น้องเจมา
โอเค
อุ้ยแบบนี้สนุกมากเลยโอ้ยมีคนยิง อาร์ พี จี มาโอ้
ระวังดีเจ
หลบหลบไม่ทันอีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปช่วยพี่ไปช่วย
โอ้ย
โอ้ยดีเจน่าเบื่อจังเลยอ่ะอ่าดีเจเล่น ป็อบอิท กันไหม
ไม่เอาอย่าพึ่งดูทีวีก่อน
ดูทีวีก็น่าเบื่อแล้วอ่ะ
อ่ะเล่นก็ได้
นี่ไงเจ
Okay.
เค เอาเอา ป็อบอิท มาให้แล้ว
แล้วจะเล่นยังไงให้มันสนุกล่ะ
ก็ เล่นแข่งกันไง
โอเค
Okay.
มาเรามาแข่งกันมาแข่งกัน แข่งแบบนี้ไม่มันอ่ะงั้นแข่งแบบนี้ดีกว่าเอาละ three two one go
พี่ต้องชนะ
ยา ลาลา
พี่ต้องชนะให้ได้
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยดีเจ ป็อบอิทติดมือ
เอ้ย เอ้ย เอาออกก็ไม่ได้อ่ะ
ใช่เอาออกก็ไม่ได้ด้วย ทำไงดีอ่ะดีเจ
โอ้ โอ้
เอาออกไม่ ได้ ไม่ได้อ่ะดีเจ
แล้วจะเอาออกยังไงเนี่ย
จะดึงแล้วสิดีเจพี่เจ็บ
ออกมาสิเอ้ย
อย่าพี่เจ็บ
ออกมาสิอ่ะเรียกพ่อดีกว่า พ่อครับพ่อครับ
เอ้าว่าไงดีเจ
คือโอ้ไปติดมือพี่สุครับ
ฮะแล้วโห เล่นกันยังไงเนี่ยให้ ป็อบอิท ติดมือแล้วดูดิ ป็อบอิท พังหมดเลยเนี่ยดูดีๆนะเอ้ย เอ้
ออกยากอ่ะ
ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วหลุดเดี๋ยวนิ้วหลุดเอางี้เอางี้เอางี้ไปใช้น้ำมันพืชดีกว่าให้มันลื่นๆรอแป๊บนะเจพ่อฝากน้องก่อนแป๊บนึง
Okay.
เอ้ยเล่นอะไรกันเนี่ยมันต้องใช้น้ำมันทาที่แถวๆมือ เออ เนี่ยเดี๋ยวค่อยไปล้างมือนะ เออ อ่ะลองดูสิทาเสร็จแล้วเอาหนึ่งสองสามเออเอ
ออกแล้ว
อ ออกแล้วนี่พวกเราเล่นอะไรกันเนี่ยทำไมทำให้ ป็อบอิท มันติดมือได้เนี่ย
เล่นแข่งป๊อปอีกครับ
เล่นแข่งป็อบอิทค่ะ
เออทีหลังก็เล่นระวังดูสิเนี่ยดูดิ ป็อบอิท พังหมดเลยเนี่ยเออคราวหลังเล่นระวังระวังกันหน่อยนะเข้าใจไหมทุกคนครับตอนนี้ ป็อบอิท เนี่ยกำลังฮิตแล้วเวลาเล่นเนี่ยให้ระวังกันด้วยนะครับถ้ากดแรงเกินไป ป็อบอิท ติดมือเนี่ยลำบากนะครับด้วยความปรารถนาดีจากช่องคิดดีแฟมิลี่เย
Okay.
เอา
้